หนูก็เคยจะผิดทางอยู่เหมือนกันแต่หนูก็แบบ หลีกพ้นตัวเองตรงนั้นมาได้
อืมเก่งมากเก่งมาก
หนูก็เคยจะไปผิดทางเหมือนกัน
เก่งมากจริงๆทุกคน support น้อง
ใช่น้องน่ารักมาก
support น้อง
นี่นะอีกนิดเดียวเราจะได้มีบ้านอยู่กันแล้วไม่ต้องย้ายบ่อย
อืมอืม
จะเพิ่มไปได้
อืม
ไปอยู่ตรงไหนเขาก็ทุบทิ้งเขาบอกว่า ไปห่วงความเจริญเขาเพราะเขาจะสร้างนู่นสร้างนี่เพราะรถไฟฟ้ามันอันใหม่ด้วย ก็เลยทุบโดนทุบที่มาตลอดเลยหนู
อืม
ไม่เป็นไรลูกตอนนี้มีคนให้โอกาสทั้งประเทศแล้วเนี่ยเห็นไหม
หนูอยู่ตรงไหนก็โดนทุบที่มาเลยเขาบอกว่าเขาจะมันมีรถไฟผ่านแล้ว
ตอนนี้มีที่อยู่แล้ว เนี่ยตอนนี้ถือว่าเราเก่งมากเราผ่านความอดทน
วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดจำนวนทองนะคะที่ทางด้านของซ้อฝันเนี่ยมีการมอบให้น้องปายเด็กปั๊มเป็นของขวัญบอกเลยว่าโอ้โหเห็นแบบนี้มันก็เป็นโมเมนต์ซึ้งนะคะรู้เลยว่าเอ็นดูน้องขนาดไหนค่ะสำหรับเรื่องราวของน้องปายเด็กสู้ชีวิตวัย 19 ปีที่ต้องบอกว่าน้องเป็นพี่ชายแล้วเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องแบกรับภาระคอยเลี้ยงดูน้องๆทั้ง 3 คนนะคะก็คือให้น้องๆเนี่ยได้เรียนหนังสือแล้วก็ได้มีข้าวกินจนตอนนี้เรื่องราวของน้องถูกพูดถึงนะคะทั้งในเรื่องของความกตัญญูทั้งในเรื่องของความอดทนในเรื่องของความขยัน จนตอนนี้ค่ะทุกวันนี้น้องเริ่มกลายเป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็รวมถึงได้รับโอกาสมากมายในชีวิตได้เจอผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนให้งานแล้วก็ให้เงินรวมถึงให้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมากมายเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดจนมีหน่วยงานต่างๆค่ะเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือน้องนะคะถือว่าเป็นการพลิกชีวิตของเด็กคนหนึ่งค่ะที่โอ้โหต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ชีวิตของน้องลำบากมากจริงๆซึ่งหลังจากน้องเนี่ยจบเพียงชั้นม.3 น้องตัดสินใจไม่เรียนหนังสือต่อนะคะทิ้งความฝันของตัวเองออกมาทำงานเป็นเด็กปั๊มนะคะแล้วก็หารายได้เสริมด้วยการทำคลิปลงใน TikTok รีวิวสินค้าต่างๆที่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็คอยเข้ามาช่วยเหลือคอยให้สินค้ามารีวิวคอยแบบคอยอุดหนุนคอยเมตตาอะไรแบบนี้แหละค่ะสนับสนุนมาตลอดหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีทางด้านของซ้อฝัน ซ้อฝันเป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังใน TikTok อ่ะหลายๆคนนะคะอาจจะจำได้ซ้อฝันเป็นอีกหนึ่งคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องแมงปอแล้วก็น้องผู้การโหนกระแสในตอนนั้นคือซ้อฝันเขาก็ช่วยหลายคนมากนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะ คือซ้อฝันเนี่ยก็ได้มีการไปช่วยเหลือน้องปายเด็กปั๊มคนนี้เหมือนกัน ซึ่งบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมน้องปายเนี่ยถึงขนาดที่กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ในจังหวะที่ไลฟ์กับซ้อฝันนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยเล่าว่า หนูอ่ะเคยเดินผิดทางอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าหนูก็ผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ หนูเคยไปผิดทางเหมือนกัน คือตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเหมือนคนติดตาม 20,000 30,000 คนน่ะ แค่ตอนนั้นหนูก็ดีใจมากแล้ว แล้วก็มาถึงจุดเนี้ยคือน้องมีความรู้สึกว่าอีกนิดเดียวอ่ะเราจะได้มีบ้านอยู่กันแล้ว จะได้ไม่ต้องย้ายบ้านกันแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องย้ายบ้านบ่อย ไปอยู่ที่ไหนอ่ะน้องก็เล่าทั้งน้ำตานะคะ บอกว่าไปอยู่ที่ไหน เขาก็ทุบบ้านทิ้ง เขาบอกว่าไปถ่วงความเจริญของเขา เขาจะสร้างแบบเหมือนทุบตรงนี้เพื่อจะไปสร้างนู่นสร้างนี่ รถไฟฟ้าเนี่ยมันอันใหม่นะ แบบจะต้องแบบเอาพื้นที่ตรงนี้ไปสร้างรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ น้องก็เลยบอกว่าก็โดนทุบทิ้ง แล้วก็ไล่ที่มาตลอดเลย หนูอยู่ตรงไหนหนูก็โดนทุบที่ เพราะมันจะมีรถไฟฟ้าผ่านด้วยความที่แบบว่าอาจจะแบบต้องทุบทิ้งเพื่อให้เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้นน้องก็ร้องไห้ออกมาด้วยความที่ ความอาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆในใจของน้องในตอนนั้นที่มันเจ็บปวดนะคะ จนทางด้านของซ้อฝันเองเนี่ยก็ ปลอบใจและมีการมอบของขวัญให้กับน้องเป็นทองแท่งจำนวน3แท่งค่ะ เพื่อเหมือนให้น้องปายเนี่ยเอาเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น แล้วซ้อฝันเองเนี่ยก็บอกน้องนะคะว่าแล้ววันหนึ่งน้องจะรู้ว่ามันช่วยเราได้ในวันที่เราไม่มีตังค์ ให้เป็นคนดีให้เป็นคนเก่งแบบนี้ตลอด ท่ามกลางคนที่ได้เห็นเรื่องราวดังกล่าวนี้นะคะ ก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลย บางคนก็ส่งกำลังใจค่ะ บอกว่าน้องเนี่ยเก่งมากเลยนะลูก โลกไม่ใจร้ายกับหนูแล้วนะคะ สู้ๆนะลูก น้ำตาไหลตามเลย น้องเก่งมากๆลูก สู้ๆนะครับ น้องต้องเจออะไรมามากจริงๆ มีทุกวันนี้เพราะว่าความคิดดีของน้องเจริญเจริญนะลูก คนเก่ง สู้ๆนะคะ น้องเนี่ยเป็นเด็กดี ขอเป็นคนดีตลอดไปนะลูก ในขณะที่บางคนเองเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมเหมือนกันนะคะ ว่าน้องมีความคิดที่ดี ดูแลตัวเองแล้วก็น้องๆให้สู้ชีวิตไปในทางที่ดี คนดีย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณผู้ชมเรื่องราวน้องอ่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ คือต้องเจออะไรสารพัดต้องอดทนอดกลั้นไม่รู้ว่าเจออะไรมามากมายขนาดไหนแล้วนะคะ คือต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สู้ชีวิต เป็นคนที่กตัญญู แล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติดีจริงๆค่ะ แล้วก็ตามนะคะ ทางทีมข่าวไทยนิวส์เองก็อยากจะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องปายเด็กปั๊มสู้ชีวิตคนนี้ด้วยจริงๆค่ะ
ทำไมต้องกลัวคนเกลียดอ่ะ
เออเพราะอะไร ไม่รู้ไม่ได้จับน้ำก็ดีแล้วไม่เอาหรอกไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
ตอนที่หนูไลฟ์สดกับพี่นิมนต์เขาถามว่าไปสวนน้ำหนูไม่เอากลัวคนเกลียด
เฮ้ยน้องปายเรา
แสดงว่าตอนเด็กโดนบูลลี่มาเยอะหรือเปล่าหรือว่ายังไง
น้องปายพี่ขวัญจะบอกนะว่าคนเรามีสิทธิ์มีความสุขได้เว้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะเราอ่ะไม่ได้ทำในสิ่งที่มันเกินตัว คือเราไปเราเล่นฟรีเราไม่ได้เสียตังค์เราหาความสุขให้ตัวเองบ้างชีวิตคนเรามันต่อสู้มาเยอะแล้วบางทีเราเหนื่อยจนไม่อยากจะเอาอะไรเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยอะไรให้อะไรความสุขตัวเองเลย เราให้คนอื่นเราให้คนรอบข้างเราให้น้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะการที่หนูแบบได้เล่นสระว่ายน้ำได้เล่นน้ำอะไรเงี้ยหนูอย่าไปคิดว่าแม่ๆเขาจะเกลียดหรือว่า FC เขาจะบูลลี่หรือเขาจะเกลียดเขาอาจจะดีใจด้วยซ้ำว่าหนูอ่ะยังแบบ
เห็นเรามีความสุขเออ
เห็นเรามีความสุขเรายังได้แบบมีชีวิตหนึ่งที่เราได้เล่นน้ำบ้างเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแม่ FC เขาเม้นเต็มเลยพาไปเล่นสระบ้านซ้อเห็นไหม นี่มีคนเอ็นดูเนี่ยทุกคนน้องกลัวโดนบูลพี่ฝันก็มีของขวัญให้ด้วยนี่
เนี่ยกระโดด
นะคะ มีทองคำแท่งมาให้เอาไว้เก็บเอาไว้ใช้
อุ๊ย จริงเหรอ
เอาความให้3แท่งเลยแล้วก็เอาไว้ใช้เวลาจำเป็น แล้วเราจะรู้ว่าตรงนี้
หนูไม่เคยจำเป็นเลย
มันจะช่วยเราได้ในวันที่เราไม่มีตังค์ ให้หนูเป็นคนดีคนเก่งแบบนี้ตลอดนะ
ย่าหนูเคยมีทองในนี้ไปดูลิเกแล้วเหมือนโดนขโมย
โดนขโมยอ่ะอันนี้พี่ฝันให้เอาเก็บไว้นะหนูวันนี้เป็นทองคำแท่งนะคะพี่ฝันให้ทองคำแท่งให้หนูเอาไว้ใช้เอาไว้เก็บไว้ เอาไว้เก็บไว้
ย่าหนูก็ไม่อยู่แล้วแต่ย่าหนูอยู่หนูก็ให้เขาแล้ว
ไม่เป็นไรเขาก็ภูมิใจแล้วเขามองมาจากนี่เขาก็ภูมิใจแล้วเขาเห็นหนูเก่งขนาดนี้อ่ะหนูรับไว้นะลูกเอาอย่าร้องไห้
มองขึ้นฟ้าเลยเดี๋ยวก็คิด
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ